กันซะคันว่าเป็นหมู่กัน
แม่นบ่ <laughs> อืมจะมาแต่ไส
จ้อยคือกันเนาะ อ่ะถามข้าวถามข้าวกันดู
มาแต่ไส
มาแต่อันหยังเกาะ
หาหมอ
หาหมอ
ปวดแข้ว
โดย
ปวดแข้ว
อ่ะเจ้าก็ถามกันอ่ะเป็นจั่งใดหมู่คู่
อืม
เป็นจั่งใด
ก็ดีขึ้นหลายอยู่
เว้อ
<laughs>
อาส่งเสี่ยวเพิ่นว่าพ้อกัน
โดย
อืมแต่ก่อนเข้าโรงเรียนนำกันบ่ล่ะ
มาเอา
มาส่งน้องเพิ่น
เฮ็ดจะได้ก่อน
อืม <laughs> อ่าแจกขนมแจกขนมเร็วๆอ้าว
มามามาเฮ็ดได้ได้ก่อนเฮ็ดได้ได้ก่อน นี
นี่่แจกขนม
แจกขนมเด็กๆบ่นะ
เฮ็ดได้ได้ก่อน
นี่
อุ้ย
อ่าอ่า
อ่าโอเค
นี
นี่ให้น้อง่งัว
ส่งท้ายอ่า <laughs> น้องบิ้งเพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะมื้ออื่นมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่ามาพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำอาบในกินข้าวกินยาตามหมอเพิ่นบอก
โดย
พยาธิเจ้าจึงจะได้ดีขึ้นเด้อ
โดย
อืมกะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะไม่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีกันเบิดสุคนเด้อหามาพ้อกันมื้อนี้กับซองแม่บุญมาบ้านเฮาเนาะหลังจากเฮาพาน้องเมย์มาแต่หาหมอฟันพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะมาหาทองทางน้องหมวยเลยเนาะก็อยากให้มาทางน้องเมย์เพิ่นมารู้จักกันกับน้องหมวยแหน่หรือว่าเพิ่นเคยรู้จักกันมาก่อนบ่เพราะว่าเรือนบ้านเอของน้องหมวยนี่เป็นทางผ่านเฮาขึ้นมาจากหมอเนาะก็เลยแวะเข้ามาเลยมันบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยถ้าว่าทางเฮาเมื่อส่งน้องแล้วก็ก็สิได้ตีกลับลงมาอีกทีหนึ่งก็อาจสิค่ำเนาะมื้อนี้ได้โอกาสพาน้องมาแต่หาหมอก็เลยแวะมาหาน้องหมวยเลยเนี่ยน้องเมย์ก็มานำกันเนาะหลังจากออกจากนี้ก็สิเมื่อส่งน้องอยู่เรือนพี่น้องเอ้ยมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาพาน้องมาแต่หาหมอนั่นแหละก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให้ให้เพิ่นยังอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะพาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสบายดีทางแม่น้องหมวยซะก่อนเนาะน้องหมวยเลิกโรงเรียนแล้วบ่พี่น้องเอ้ยพามาฮอดแล้วไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะถ้าว่าบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนี่ทางสาวบุญพาน้องเมย์ไปหาหมอกลับมากะค่ำเนาะก็เลยแวะมาหาทางน้องหมวยพอดีเลยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะต่อตอนนั้น ออกมาแต่หาหมอกับพาน้องแวะกินเฟอพี่น้องกินเฟอแล้วก็แวะมาหาทางน้องมวยเนาะเพราะว่าเป็นทางผ่านไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้เข้าไปน้ำกันบัดนี้สบายดีเนาะ
ร่ำรวยปัง
อ่า
โอ้ยสาธุ
อืม
ถ้ากนกเอา
โดยเนาะสบายดีเด้อบ่เสียงอ้าวสบายดีคือกันซั่นโดย
สบายดีแม่
โดยสบายดี
แม่ค้าเพิ่น
โอ้ซื้อหยังบ่เสียงอะนะโอ้โต
เนาะอยู่บ้านเนาะห้องมักซารีเนาะ
<laughs> แม่นแม่นข้าวโพดสาลี
จบอยู่
อ๋อน้องน้องท่านได้เลิกโรงเรียนบ่
ที่บัว
โอ้อ่ะไปรับน้องก่อนสามมื้อนี้ก็สิถ่าอยู่เนาะพอดีอันน้องเมย์เพิ่นมาแต่หาหมอก็เลยไปซะปะอ่ะย่างมาพี่กันก็ได้เนาะอ่าพี่อ่ะพี่แหละพี่น้องเลยน้องเมย์สบายดีลูกโดยอ่ะลุกขึ้นได้ล่ะพาเพิ่นมาแต่หาหมอ
มาแต่หาหมอน่ะ
อืมงับของมาพี่หลงยังมาพี่เจ็บแข้ว
โอ้
เฮ็ด
น้องมัวยังน้อยตะกี้ก็เจ็บจนได้ไปถอนเด้
แม่นบ่
น้องมวยน่ะ
เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
ก็เคยเห็นอยู่โดยเมื่อก่อนเพิ่นเข้าโรงเรียนบ่นาง
โดยโดยยังพอดีแล้วที่ก็อยู่ใกล้กัน พอดีข่อยก็สิฝากแก้วเบิ่งน้องไปนำ
ดีใจนำ
แม่นบ่
เอ้ยดีใจนำน้องนำเด้อน้องได้ก็ดีใจน้องก็คือคือลูกแม่น้องมวยคนหนึ่ง
โดย
ที่ว่าคนที่ขาดโดยสบายดี
น้องมี
ที่เฮา
สาวบุญเพิ่น
โดย
ที่ขาดเสาหลักไปก็คือว่าเนาะ
โดย
ก็ยินดีน้องเพิ่นโดย
โดย โดย
ก็ให้น้องเพิ่นมีความสุขไปแบบ
น้องเพิ่นหาก็มีรอยยิ้มเดี๋ยวนี้
โดย
แม่น
ให้น้องเจอแต่ความสุขความเจริญ
โดย
ก็เป็นน้องกับน้องมวยได้
โดยโดยอาจังใดก็ให้ทั้งเพิ่นไปรับน้องมาก่อนเฮาสิรอถ่าเพิ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
เพิ่นสิไปรับน้องมวย แล้วก็สิให้น้องเมย์ได้พ้อกันสิให้เพิ่นรู้จักกันบ่เพื่อว่าได้ไปอยู่ที่ใหม่เนาะ
แม่น
อันนี้ก็มาแต่หาหมอก็เลยแวะมาเลยมันเป็นทางผ่านเนาะล่ะเนาะ
โดย
เป็นจังได๋ลูกเมื่อยบ่หึโอเคบ่
โอเค
อิ่มบ่กินเฟอ
โดยอี
อิ่ม
นี่ป้าสา
ต้องห่วง
<laughs> เดี๋ยวก็แม่บุญบ่ต้องห่วงมื้อนี้ก็มีแนวมาฝากน้องมวยอยู่ว่าเพิ่นมักกินตำซั่วก็เลยซื้อมาฝากเจ้าว่าบูดบ่แล้วก็บ่ฮู้อ่ะไปรับลูกก่อนไปมันสิค่ำเนาะอ่ะให้เพิ่นไปรับลูกก่อนอ่ะเป็นจังได
นี่ก็สูงกว่าแม่น้องมวยได้นี่เนาะ
อ่ะนั่งอยู่ลูกนั่งนั่งนี่ก็ได้อ่ะนั่งลงลูกอ่าเด้ออ่ะเจ้าเคยมาอยู่บ่ล่ะอยู่พี่หึเคยบ่โอ้เจ้าเคยมาเก็บหมากกะทันบ่โอ้เคยมาอยู่
เคย
โอ้
แต่ก็เคยไปดีกับลูก
เคยโอ้เคยไปกับน้องมวยนี่
โดย
โอ้เจ้าสนิทกันอยู่บ่กับน้องมวย
เข้าโรงเรียนก็เข้านำกัน
โอ้ตอนนั้นเข้าโรงเรียนนำกัน
โดย
โอ้อ่ะเดี๋ยวรอถามน้องมวยมาก่อนมาจะคุยกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
ทักทายสบายดีกันหมู่เพื่อนคบกันเนาะลูกเนาะ
โดย
อ่ะฮะรอให้น้องหมวยมาสะก่อนบัดนี้ ป้า แม่นพี่สั่งเด้สาวเมฆอะนะ <laughs> เอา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 โอ้ยหล่อนั่นน่ะเนาะ โดยสำบายดีเป็นหยังฟื้นบ่ อืมตะเฮ็ด อืมโตเฮ็ดเฮ็ด ไปไปนำก้นก่อนโย่มาแต่ทางใดเด้อันนี้ อืมอืมอืมอ้าวค่อยค่อยคาแล้วคาแล้ว ป้าอ่ะย่างมาใส่ว่าพัดก่อนจักหน่อยบ่ได้เห็นแต่หึงเลย โอ้ล้างถ้วยบ่บ่พัด โอ้ โห อ่ะเลาะเบิ่งก่อนจักบาทโอ้ โอ้สุกแล้วมันก็ทันกกนี่ก็ได้ โอ้ โต ล้างถ้วยล้างบวง กินนี่เฮาก็ย่างไปทางพุ่นถ้าพอดีทางเบาบุญเพิ่นเนาะเฮาก็นั่นเพิ่นเพิ่นถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะเป็นจังไดอีหล่ารู้สึกจังไดเขียวเจ้าตอนนี้ ฮะรู้สึกจังได
รู้สึกดี
ดีขึ้นอยู่บ่
โดย
แบบยังยังแบบมันเคืองๆอยู่บ่
แม่น
โอ้
เครื่องแหน่
โดยโดยโดยเคืองๆอยู่เนาะ
โดย
อ่าจังใดก็แนวแข็งอย่าพากินเลยลูกเด้อ
โดย
อ่าก็ประมาณตามเพิ่นนัดเฮาจังไปใหม่
โดย
เนาะอืมรอน้องหมวยมาก่อนมาคุยกันจังแม่สิพาเมื่ออยากเมื่อบ่ <laughs> ยันพ่อเฒ่าหาบ่
บ่
หิวข้าวอยู่บ่ ขนมแม่บุญซื้อก็กินแล้วเด้อ
โดย
บ่หิวแล้วกินเฟอยาบ่หั่นเนาะ
โดย
<laughs> รู้สึกว่าหน้าตาสดใสขึ้นพี่น้องเอ้ย เจ้าก็รู้สึกเป็นจั่งใดในตนโตเจ้าเมื่อยหรือว่าจั่งใด
บ่เมื่อย
หึ บ่เมื่อยโอ้
โดย รู้สึกมีแรง
รู้สึกมีแรงอืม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 
โดย
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่บ่าวอะนะใน YouTube เคยเบิ่งอยู่บ่ YouTube
บ่าว บ่าวลี
บ่าวบุญอันนี้
บ่าวบุญ
โดย อ่ะจังใดก็รอน้องหมวยมาก่อนพี่น้องเลยเนาะ มาแล้วน้องหมวยกับแม่มาแล้ว อี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังมาหากันทางน้องหมวยมาแล้วสบายดีล่ะ อ้าวแม่เพิ่นมาแต่รับเลย
โดย
อ้าวนั่งลงนั่งลง เอ้ารู้จักกันอยู่บ่เอ้า ฮะ เอ้าหมู่เจ้าวะนี่
โดย รู้จักกัน
โอ้รู้จักกันแต่ดนปานใดนี่
ก็ ตั้งแต่ตอนประถมพู้นแหละ
โอ้คือบ่กอดกันซะคันว่าเป็นหมู่กัน
แม่นบ่ <laughs> อืม จะมาแต่ไส
โดยคือกันเนาะ
มาแต่ไส
ถามข้าวถามข้าวกันดู
มาแต่ อั่น หยังเกาะ
หาหมอ
หาหมอ
ปวดแขว
โดย
ปวดแข้ว
แต่ก็ถามกันอ่าเป็นจั่งใดหมู่คู่
อืม
เป็นจั่งใด
ก็ ดีขึ้นหลายอยู่
เบ้อ
<laughs>
อา สองเสี่ยวเพิ่นมาพ้อกัน
โดย
อืม แต่ก่อนเข้าโรงเรียนนำกันบ่ล่ะ
โดย
แม่น แต่ก่อนเข้าโรงเรียนนำกัน
อืม อือ ๆ ๆ น้องเมย์อายุสิบเจ็ดปี น้องหมวยสิบสาม
เราสิบเจ็ดแหละ ป๊า
เอ้า <chuckles>
เราคิดว่าสิบสี่สิบห้า
เอ้า เจ้าเกิดนำหลังเลาเนาะ
น้องหมวยเกิดก่อนบ่ซั้นนะ
อาเจ้าเกิดปีหยังซั้น
บ่จื้อบ่จักน้องหมวยนี่
เจ้าเกิดปีหยังอีลูก
ปีสองพัน ปีสองพันสิบ
สองพันสิบบ่ แม่นสองพันสิบ
อ่าสองพันสิบ บัดอีหล่าเด้บัดนี้
สองพันเจ็ด
น่ะ เลาก็ลื่นเจ้า แล้วก็แม่นแหละลูกเจ้า
เดินสามปี
อ๋อ
เจ้าก็ถึกสิบสี่ ผู้นี้สิบเจ็ด เพราะว่าน้องนี่เกิดสองพันสิบเจ็ด
แม่น้องหมวยสิบสี่
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
ปี
นี
โดย
่ ผู้นี้เกิด โอ้ เพิ่น
อืม
ก็เลยแบบมาแต่พาน้องมาแต่หาหมอว่าสิเมือส่ง ก็เลยบ้านเจ้าอยู่ทางผ่าน ก็เลยพาแวะเข้ามาหาเจ้า
โดย
นี่ก็เลยว่า ถามน้องเมย์ว่ารู้จักน้องหมวยบ่ รู้จักอยู่ว่าซั้น ก็เลยพากันแวะมาหา อืม ทางน้องหมวยเด้ อ้าว แม่บุญเว้าสิเอายาดีเจ็บคอมาให้ลืมอีกแล้ว
อืม
แม่บุญนี่ขี้ลืมอีหลี เอ้ย แม่บุญนี่เนาะ มื้อแลงนี่น้องหมวยต้องโทรเตือนแม่บุญแล้ว
โดย
ยาดีไอ โอ้ เลิกโรงเรียนมาใหม่ๆเมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อย ร้อน
อ้าวเป็นจั่ง
อืมฮ้อน แก้เสื้อออกจ้ะ
มันร้อน
เป็นจั่งใดเจ้ากินข้าวแซ่บไป
เช้านี้ก็กินนม
กินนม ข้าวเด้กินบ่
โดย บ่ได้กิน
อีกแล้ว เบิ่งแหน่น้องเมย์น้องหมวยบ่กินข้าวคือบ่ถามว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่อยากข้าว
กระเพาะอืดกระเพาะอืด
เจ้าก็ถามหมู่เจ้าดู
ข้อยก็บ่อยากเช่นกันบ่
<chuckles> เออ
กระเพาะอืดน้องหมวยอะ
อือ ๆ บ่อยากข้าวคือส่างว่าแท
เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาด่าเอ้ยมื้อนั้นวันก่อนที่เจ้าเว้าอะเนาะ
้
โดย
กินน้ำอัดลมหลายบ่
โดย
โอ้เพิ่นว่าห้ามเด้ล่ะเอ้ยมันบ่ดีต่อสุขภาพและก็กระเพาะเจ้ามันสิพาให้อืดเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นสิใช้อิหยังก็น้ำอัดลมนี่
จักแล้วข้อย
เป็นแก๊สเป็นหยังบ่เพิ่นบอกมาหั้นนะแม่นเอฟ
เออบ่ให้กินเด้ออีหล่าเด้อ
ซี เพิ่นแนะนำมา
ให้น้องเมย์คือกันเด้อลูกเด้อ
โดย
อ้าวคุณแม่คือบ่ไปนั่งทางลูก โอ้ เพิ่นลี้ก็จ้ออยู่พู้นแม่เพิ่นจักเฮ็ดพิสัง
<laughs> เออ
อืม เราก็แวะมา ไอ้แม่บุญซื้อไอ้ตำซั่วมาต้อนเจ้าอยู่ว่าบูแล้วบ่จัก
อืม อยากกิน
อยากกิน <chuckles>
อยากกิน <laughs>
เออ
โอ๊ย แม่แม่ แม่มวยนั่งยาก นั่งบ่ซี่
เอ้านั่งยาก
เออนั่งยาก
<laughs>
เป็นจั่งใดไปค้าขายคือเก่าบ่มื้อนี้
ค้าขายคือเก่า
อื
ไปขายรอบหนึ่งแล้วกลับมา
ม
กลับมาไปส่งน้อง
อืม
แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งก็เลาะขายข้าวโพนสิมบัดนี้
อื
มอือๆๆ
เลาะ เตลิดฮอดพุ่นสิไปซอดดินบาดไปจอบเบิ่งเสา
อ๋อ โอ้ ย้านคนลักเสา ยังบ่บัดนี้ยังบ่
<laughs> โดย ยังอยู่คือเก่าโดยนับเบิ่งสามสิบห้า
อ๋อ เอาไปจักต้นมื้อวานนี่
สามสิบห้า
โอ
สามสิบห้าต้น
โดย
้ สามสิบห้าต้น
ก็เลยเตลิดไปฮอดพู้นเลย
สะเสาดินบ่
โดย
อืม
มื้อใดสิได้ไปฟังบาดนี้
ก็พังเบิ่งน้องหมวยพักโรงเรียนนี่แหละ
วันอาทิตย์บ่หรือว่าเสังแล้วแล้วพักบ่ล่ะ
โดย
ก็บ่ได้พัก เซ็ง
เสังแล้วก็เข้าต่อบ่ลูก
โดย เซ็งเลย
อ๋อ อือ ๆ ๆ ๆ
เป็นไดน้องเม เจ็บแข้วบ่ล่ะ มีอาการแล้ว
เอื้อย เอื้อยเพิ่นเดะซะ
โอ้
ฮะ
เอื้อยเพิ่นบ่ได้มานำ
อากาศเย็น
ผู้นี้แหล้วเอื้อย
น้อง
ผู้นั้นน่ะน้อง
เออน้องว่าผู้นั้นน่ะ
ผู้บ่ได้
อ๋อ
แม่น
ผู้น้องน่ะที่บ่ให้มาคือหยัง เพื่อว่ามี YouTube เราเข้าไปพอได้ให้น้องต้อนรับเพิ่น
อ๋อโดย
เพราะว่าทางเรานี่พาน้องไป
โดยโดย
ไปหาหมอก็บ่แม่นว่าไปฮอดแล้วสิได้เฮ็ดเลยได นั่งรอบักโดน
โอ้ ประมาณจะว่าเกือบซุ
แม่น เป็นชั่วโมงกว่ากว่าสาวนวล
โดย
เพราะว่าเกือบสองชั่วโมงพู้นล่ะเออ
แม่นเกือบสองชั่วโมงไปนั่งท่าต้องรอคิว
รอคิวกันเดะ
โดย
แม่น
บัดมื้อนี้หลังจากเข้าไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะ หลังจากนั้นก็โดนเติบ ออกมาก็พาน้องเพิ่นมาแวะกินข้าวเปียกร้านเจ๊โล้ แล้วก็ว่าสิเมือส่งก็เลยอยู่นี่ทางผ่านก็เลยพาน้องเพิ่นแวะมาหาน้องหมวยเลย
โดย
เจ้ารู้บ่อีหล่าน้องหมวยเดินติดกันเด้เจ้า
รู้
สงสัยอยู่ สงสัยสิได้เรือนพร้อมกันอยู่ซุมเจ้านี่
<chuckles> เอ
อืมแฮ่ง
อ อยู่
<laughs>
ดีเลย
ใกล้กันพอดี
ดีเลยแม่นบ่เออ
โดย ก็อยากให้เพิ่นได้ เพราะว่าเราสิได้มีหมู่
เออนั่นแหละ
น้องเมย์ดีใจบ่ได้ไปอยู่น้องหมวย
โดยดีใจ
อืม แม่บุญถามว่า โอ้ น้องเมย์เดินไอ้น้องหมวยก็อยู่ใกล้กันอยู่หั้นบ่ เพิ่นว่าได้
<chuckles>
<laughs> ก็ดีใจเด้มีหมู่ไปอยู่นำกันเนาะล่ะเนาะ
โดย
เออ เพื่อไปเวลาเข้าไปหาเห็ดอยู่ป่าไปผู้เดียวย้าน ย้านงูไล่เดะ
อย่างน้อยก็เราไปค่ำมามืดก็พอได้ฝากเพิ่นเบิ่งเรือนให้
แม่น
แม่น
โดย
แม่น
แม่น
ยังว่าเรารู้จักกันมาก่อนแหม
แม่นแบบว่าไปไสมาไสหรือว่าน้องหมวยไปผู้เดียวบ่กล้าไป เราก็ไปนำกันจั่งซี้เนาะ
โดย เราแบบรู้จักกันมาก่อนมันก็ง่าย
โดย
แม่นแม่นแม่น
สบาย
ไปอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็ชวน
อยู่ใกล้กันแปะกันเลย
น้องเมย์แล้วก็น้องวิ่งกันไปขายของคือกันเด้ <chuckles>
โดย วันอาทิตย์มาก็กันไปเลาะขาย
เออ
เฮ็ดขนมหรือว่าเฮ็ดกะแลมบ่ ถ้าว่ามีตู้เย็นเราก็ไปเลาะขาย เฮ็ดกะแลมสองแถง
แม่นอีหล่ากล้าบ่ลูก
แม่นแม่น
เฮ็ดกาแฟแหน่
โดย
แล้วก็โอเลี้ยงแหน่ แล้วก็ชานมอิหยังแม่หมวยเฮ็ดโดย
ขอแต่มีไฟฟ้าเนาะ
บัดอยู่หั้นผัดใกล้โรงเรียนซ้ำ
อา
แม่หมวยมักเฮ็ดกะแลม
อืมแฮ่งขายดีโอ
กะแลมเป็นห้ลอดขาย แม่หมวยสิขายหกหลอด
โอ้ โอ้ โอ้
อ่า หกหลอดห้าพัน
เป็นถุงบ่ ใส่ให้ใส่ถุง
โดยเป็นถุง
โอ
แต่ว่ามันสิ้ใหญ่หน่อยหนึ่ง เทื่อก็เฮ็ดหลอดสองพันแบบซี้แม่หมวยมักขายกะแลม
เออ ดีแล้วสิเฮ็ดให้ลูกๆก็ทางน้องเมย์น้องวิ่งไปเลาะขายบัดนี้
<laughs> น้องวิ่งเด้อบ่แม่นน้อง
<chuckles>
น้องบิ้งบ่
ข้อยเว้าบ่เป็น
จะได้ว่าสิว่าเอาน้องวิ่งวิ่งไปทางใดว่าสิว่า
เออ ข้อยแต่งชื่อให้วิ่ง วิ่งไปเรื่อย
เพราะว่า
แต่งชื่อใหม่บ่
เป็นวันอาทิตย์เราก็เฮ็ด
ๆแม่น
อ่า อิหยังแหน่ แล้วก็เอากะแลมไปขายเนาะ อากาศร้อนเนาะ เฮ็ดน้ำหวานแหน่อิหยังปนกันเล็กน้อยก็ไปเลาะขาย
แม่น แม่น
โดยโดย
บัดนี้
อ่ะ บัดนี้เราก็สิสาวนวลเอ้ย อันนั้นข่อยเด้สนวน ถุงอันนั้นข่อยเด้มาให้น้องมวยเบิ่งก่อน
หยังน้อบาด
จักละ
ได้เลยอ่ะน้องมันคือลูก
อ่ะเฮา อืมซื้อไอ้ตำซั่วมาฝากน้องมวย
โดย
โดย
อ่าเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บอ้าวอันนี้ขนม
โดยขอบใจ
อ้าวผมติดคอเจ้าน้องเมย์
ยายเด็กน้อยกินน้ำเด้อนะเด็กน้อยหลายซ้ำพุ่นน่ะ
ผมผมดึงออก คอนี่
โดย
สบายดีเด็กๆเด้อ
อืม
เอ้อ่ะ
เด็กๆกินแหละเก็บเด้อ
<laughs> ถุงข
<laughs>
ยายให้ป้าเก็บ
ยะไว้ต่างหาก อ่ะเฮาก็เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็มาแต่โรงเรียนเมื่อยๆก็อยากให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็สิขอตัวเมื่อส่งน้องมีซะก่อนเด้ออีหล่าเด้อจั่งใดก็ฝากเบิ่งแยงกันคันสมมุติ
โดย โดย
โดยบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังโดย
ไปอยู่นำกันเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องๆเพิ่นให้ฮัก
โดย
โดย
กันแพงกันเด้ออีหล่าเด้อจื่อ
โดย
แม่นอยู่ใกล้ชิดกัน
จำกันไว้
ก็ดีใจแล้ว
อืมทางแม่ ทางน้องมวยก็แม่บุญซื้อดินให้ทางน้องเมย์แม่บุญก็ซื้อให้
โดย
ก็เลยสิได้ไปอยู่นำกันบัดนี้
เป็น เป็นเสี่ยว
เสี่ยวกัน
<laughs> เป็นเสี่ยวเลยบ่
ไปหลิ้น ไปหลิ้นนำกันคุมื้อเลย
อันนี้ก็คือคือแม่น้องมวยแน่ แล้วก็แม่น้องเมย์แน่เด้อ นี่เด้อฮ้องเพิ่นเป็นแม่เด้อ
นี่อยู่อยู่โดยคืออีหล่าก็เอิ้นแม่น้องหมวยก็เอิ้นแม่ก็ได้เลยเด้อ
<laughs>
อ่าอาจั่งซั้นสิให้ทางน้องหมวยเพิ่นไปพักผ่อนซะก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
อาจั่งใดก็สิขอตัวพากันไปส่งน้องเมย์บัดนี้ค่ำแล้วจั่งได้พอเฒ่าสิคอยทางเนาะ
โดย
แม่นแม่นไปจั่ง
โดย
อ่ะจั่งซั้นก็
ใดก็เมือส่งน้องเพิ่นก่อนพ่อพี่
โดย
เอ
น้องเอ้ย
ดีใจนำเด้อที่ว่าได้รักหัวเนาะ
โดยโดย
อ่ะมื้อ
ก็แม่น้องมวยก็ขอบอกขอบใจแม่บุญอีกแม่นวลเด้อที่เข้ามาหาเยี่ยมยามถามข่าวในมื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแรงแม่เอ้ย
โดย โดยดีใจนำหลายๆ
ลูกก็ดีใจหลายที่ได้ลักหัวหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ดีอกดีใจหลายแม่ก็ขอบอกขอบใจทั้งผู้ใหญ่ทั้งพ่อแม่เพิ่นพู้นแหละหรือว่าทีมงานใจดีทุกๆคนนี่แหละแม่เอ้ย
โดย โดยโดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนเด้อ
โดย
โดย
สาธุ
โดยโดยเนาะทางน้ำทางในเฮาก็ให้เพิ่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดแคซะก่อน
อะจั่งใดก็ต้องมา
โดย
จั่งไปเจาะเนาะเพราะว่าคันเราไปเจาะไว้เดี๋ยวนี้ก็ย้านงัวย้านหยังมันมาโคมมาหยังหั้นแหละเนาะ
โดย
ซั้นปะเฮาก็สิขอตัวลาบัดนี้สำบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายด
โดยสบายดี
ี
ทางเฮาก็อันนี้ให้แม่เด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อแม่บุญปะบ่ได้ตัวนี้
สิได้พาน้องเมย์ เมือเรือนก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ปะลูกหล่ะมี
ทางน้องหมวยเพิ่นพักผ่อนเนาะ
อ่ะให้ทางน้องมวยไปพักผ่อน
เด็กๆมาเอา
ทางเราก็สิได้มาส่งน้องเพิ่นก็สิได้
เฮ็ดได้ก่อน
อืม <laughs> อ่ะแจกขนมแจกขนม
อำลาพาจากเช่นเก่า
มามามาเฮ็ดได้ได้ก่อนเฮ็ดได้ได้ก่อน
เร็วๆอ้าว
นี
นี่่แจก
อาแจกขนมเด็กๆ
เฮ็ดได้ได้
ขนม
บ่นะ
ก่อน
โอ
นี่
้
อ่าโอเค
อ่าอ่า นี
นี่ให้น้อง่มวย
เอ้อ <laughs> น้องหมวยใหญ่ก็โมได้หลายว่าซั่น
อ่ะน้องเมย์บ่ได้น้องเมย์
ไปน้องเมย์
อ่าน้องเมย์บ่เป็นหยังยังมีอยู่อีหล่ะปะ
ซ้อนท้ายมอมอเตอร์ไซค์
เมื่อ ปะเฮาก็สิโดยโดยเนาะซั่นก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปซะก่อนสิมาส่งน้องเมย์พี่น้องเอ้ยบัดนี้ปะน้องเมย์เฮาบัดนี้อ่ะเป็นจังไดอีหล่ะบัดนี้
<laughs>
มาส่งเพิ่นพุ่นละเฮือนเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยอันนี้เฮามาส่งฮอดนี่บ่อนเฮาเคยอยู่เนาะ
ย่างไปอีก
เป็นจังไดแขวเจ้า
หึ
ดี ดีแล้ว
ดีแล้วอืม
แต่ยังเคืองๆหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
โดย
อ๋ออ๋อพูดแล้วภาษามือส่งฮอดเฮือนบ่เลย
เครื่องก็คือเจ็บๆแหน่หน่อยหนึ่งสิบ่ล่ะ
ไป
โดย
ภาษาย่างมือเฮือนพู้นแหละล่ะปะ
เออเพิ่นจิ้มเด้ โดยไป
ไปมือฮอดเฮือนฮอดซานพู้นแหละ
มาส่งน้องก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่ะจังได๋ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแหละไปไปละไสมีคนอยู่บ่เฮือนเพิ่นอืมเด้อเด้ไปไสเบิดเด้มิดเอิ้นซ้อนแท้อันนี้อ่ะๆโดยอ่ะอีละ
มาถาม
ขนมนะลูกเด้อ
มาเพิ่นถามพี่น้องเอ้ย
โดย ใจ
โดยอ่ะเฮาก็มาส่งฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็มาส่งเพิ่นฮอดแล้วก็มีแต่สิขอตัวกลับอืมที่ละมานั่งทางพี่มาอ่ะไปมานั่งอยู่พี่ก่อนซะอืมอ่ะจังใดก็เฮาก็สิขอตัวกลับอำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนมาส่งน้องเพิ่นฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเจ้ามายืนทางพี่รถสะนวนมันมืดทางน่ะอ่ะอืมจังใดก็
โดย
เฮาก็ไปจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าเอทีมงาน YouTube มาบ่พ้อบ่เห็นเนาะเพราะว่าเฮาไปก็มันต้องโดนเติบเพื่อสิแล้วเนาะล่ะ
โดย
เมื่อยอยู่บ่
เอาซะน้องอันนั้นเด้อสิล่ะ
หึ ใช้น้องบิ่งไปทางใดเด้
บ่มี
เพิ่นอันนั้นเพิ่นยังเอาอันลกพักได้จะมาหาเข้าสู่แม่สู่เอ้ยได้
โอ้ยค่ำแล้วบ่เป็นหยังดอกเนาะโอ้โอ้
ข้าวก็ได้
โดยโดย
เด้อลูกเอ้ย
โอ้ผู้แลนล่ะไปตู้ผู้ย่านบ่ได้กินข้าวบ่เป็นหยังกินอิ่มแล้วเนาะล่ะเนาะมีแต่แม่บุญสิขอโตลากลับซะก่อนเนาะอีหล่ะเป็นจังใดดีใจบ่
โดย โดย ดีใจ
เออฮอดมื้อนัดอย่าลืมบอกแม่บุญเด้อแม่บุญเฒ่าแล้วขี้หลงขี้ลืม
โดย
เด้อผู้น้ำกินเตรียมถ่าไว้ก็มักอยู่แต่งไว้สะนวนเลยเนาะอ่ะจังใดก็ดีใจนำน้องเพิ่นก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนบมือในอีหล่ะเนาะขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าเมตตาน้องเมย์เพราะว่าผู้ใหญ่ทางใดเนาะช่วยเหลือเข้ามาก็ขอขอบคุญขอบคุณไปเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วก็ที่ไว้วางใจเฮาเนาะอ่ะจังใดก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่ะอีหล่ะเจ้าขอบคุญขอบคุณเพิ่นมึงดูลูก
โดย โดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่เมตตาน้องเม โดย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวย
โดยเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อว่าซั่นเนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็คอยปรับปรุงตัวเองเข้าไปเนาะน้องก็แบบเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแน่แล้วจังใดเฮาก็มาส่งน้องฮอดเฮือนฮอดซานเนาะมีแต่สิขอตัวอำลาพาจากเนาะล่ะเนาะมากอดส่งท้ายอ่า
โดย
<laughs> น้องบิ่งเพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะมื้ออื่นมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่ามาพักผ่อนแล้วก็อาบน้ำอาบในกินข้าวกินยาตามหมอเพิ่นบอก
โดย โดย
พยาธิเจ้าจึงจะได้ดีขึ้นเด้ออืม
โดย
ตามหมอเพิ่นบอกเจ้ากินบ่กินยาคือหมอเพิ่นบอกเลยเจ้านานเซา
โดย
เด้อแล้วก็เรื่องแข้วเจ้านี่ก็
มันสิเป็นจั่งใดก็เบิ่งไปเพิ่นบอกว่าใส่ยาแล้วมันก็ดีขึ้นดอกว่าซั่น
โดย
เพราะว่ามันเพิ่นว่าบ่เป็นตาถอนว่าซั่นทางสาวนวลเนี่ยเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าแข้วนี่มันบ่ได้แมงมีแต่ดำน้อยหนึ่งแข้วน่ะดำน้อยหนึ่งแล้วบัดนี้มันอาจสิมันสิเจ็บอยู่ทางในนี่นะหมอเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ใส่ยาเบิ่งยานี่เพิ่นก็สินัดให้ประมาณให้ไปหาเพิ่นนี่ประมาณอีกสองเทื่อว่าซั่นเนาะเทื่อนี้เทื่อหน้าเพิ่นก็คิดเงินไปก็ห้าแสนแต่เราบ่ได้จ่ายเบิดเทื่อเดียวเพิ่นก็ให้จ่ายไปเทื่อนี้ก็ให้จ่ายไปเทื่อนี้ก็จ่ายรวมแล้วก็พอดีห้าแสนเนาะค่าใช้จ่ายไอ้
กำหนดแม่นสามเทื่อไป
แม่นกำหนดแม่นสามเทื่อเหลืออีกสองเทื่อบัดนี้เนาะไปจั่งใดก็สิขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
โดย ขอบใจทั้งสาวนวลและแม่บุญที่ อั่น พาน้องเมไปหาหมอ โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง โดย
โดยเจ้าคือกันเด้ออีหล่าเด้อให้เจ้าก็อยู่ดีมีแรง
โดย โดย
เด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่มีขอให้หายไวใหญ่เป็นสาวไวๆเด้ออ่าไปเฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วบัดนี้เนาะไปอีหล่าสำบายดีป้าลุงเด้อลูกเด้อสำบายดี
โดย โดย สบายด โดย
โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญสิอำลาพาจากพี่จากน้องไปสะก่อนขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อซุมเจ้าสูงเพียงไม้บ่ให้หักสูงเพียงรักบ่ให้กลบ่ให้ซุมเจ้ามนคือตองบ่ให้มองคือเทาให้มีแต่ซุมหมู่เจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นโฮโพโฮมไซให้ลูกให้หลานได้เพิ่งตลอดปีตลอดไปบ่ว่าซุมเจ้าทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเนาะไปทางใดก็ให้มีแต่ผู้นับหน้าถือตาสำหรับคลิปนี้สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกทุกคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจโดยตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสำบายดี